วันนี้แพ้เสียงในหัวตัวเองคิดถึงแต่ขวดขวดแก้วๆเดี๋ยวจัดเป็นที่เปิดขวดสักชิ้นหนึ่งแล้วกันครับไม้ที่เป็นพระเอกของผมในวันนี้ก็จะเป็นไม้ White Fork ไม่รู้ว่าผมอ่านชื่อมันถูกหรือเปล่านะถ้าผิดถูกยังไงพี่ๆสามารถคอมเมนต์บอกผมได้นะเป็นครั้งแรกที่ได้ทำชิ้นงานจากไม้ชนิดนี้เลยครับและจะบอกว่าตอนเสร็จนี่โอ้โหลายอย่างสวยแล้วครับแต่ราคานี่ก็เอาเรื่องเลยนะงานชิ้นนี้จะเป็นค้อนตั้งโชว์ที่เอาไว้เปิดขวดได้ด้วยนะครับผมก็จะใช้การประสานไม้แบบนี้เลยและไม่ต้องกลัวว่าเราเอาไปใช้งานจริงๆนี่มันจะแตกจะหักจะหลุดออกจากกันนะครับเพราะผมมาทำมาแล้วแบบนี้แหละ 3-4 อันใช้มาน่าจะ 4-5 ปีแล้วทุกวันนี้ก็ยังใช้อยู่ปกตินะส่วนไม้ทั้งหมดที่ผมใช้นี่ก็จะมีไม้ White Fork ไม้ประดู่ไม้เมเปิลแล้วก็ไม้วอลนัทครับผมจะเรียงจากด้านนอกเข้าด้านในนะส่วนตัว Parallel Clamp ของ DeWalt นี่ผมก็เพิ่งรับน้องมาดูแลอีกหนึ่งตัวนะครับคือตอนนี้หมดความสามารถที่จะค้นหาแล้วจริงๆครับใช้ไปใช้มานี่กลายเป็นของ rare item หายากแต่งั้นงานชิ้นนี้ผมก็จะด้นสดหน้างานเหมือนเดิมนะวันไหนที่ผมทำงานแบบนี้นั่นคือวันพักผ่อนของผมครับการพักผ่อนเนี่ยไม่ใช่การหยุดงานนะแต่มันคือการทำงานที่แบบผมอยากทำอ่ะผมรู้สึกว่าทำแล้วมันผ่อนคลายอ่ะเสร็จไม่เสร็จช่างคือแค่ได้ทำมันก็รู้สึกมีความสุขอะไรแบบนี้ครับและประเด็นเวลาที่เราทำอะไรแบบนี้มันจะอยู่กับมันได้นานเลยนะโซเชียลนี่แทบจะไม่เล่นเลยแต่ผลลัพธ์ของชิ้นงานบางทีมันก็เกินคาดแต่บางครั้งนี่ล้มเหลวซึ่งผมก็เฉยๆนะเพราะมันเป็นงานที่ไม่มีแผนอะเหมือนตื่นเช้ามานั่งคิดแล้วก็ทำหรือมันใช้งานไม่ได้นี่ก็ถือว่าเป็นการทดลองหรือ upskill งานไม้ของเราจริงๆผมก็พูดเข้าข้างตัวเองไปงั้นแหละครับถ้าอันไหนที่มันใช้ไม่ได้นี่เสียเวลาทั้งวันนี่โคตรจะหัวร้อนเลยตัวด้ามจับนี่ผมจะใช้เป็นไม้เมเปิลสีขาวตรงปลายด้ามจะใช้เรียงองศาบากเป็นร่องเพื่อที่จะแทรกไม้เข้าไปคือผมมองว่าทำแบบนี้มันจะสวยกว่าใส่ไม้คาดแกมไปนิดหน่อยให้มันเป็นลายให้มัน match กับตัวค้อนไม้เองครับก็จะประกอบด้ามกับตัวค้อนนี้เข้าด้วยกันจากนั้นก็ตอกลิ่มอัดเข้าไปเพื่อให้ชิ้นงานเราแน่นขึ้นไปอีกครับส่วนของฐานวางเนี่ยผมก็จะฝังแม่เหล็กลงไปแล้วติดแผ่นเพจเข้ากับตัวหัวค้อนนะครับเพื่อว่าเวลาที่เราวางเนี่ยรูปทรงมันจะได้สวยๆเหมือนค้อนธอร์ในหนังนะครับอันนั้นค้อนสายฟ้าอันนี้ค้อนสายแล้วตัวนี้ผมจะลงเป็นแว็กเหมือนเดิมนะครับลายไม้คือสุดเลยครับสมราคาจริงๆงานแบบนี้มันอาจจะไม่เหมาะกับคนบางคนนะครับแต่ลองคิดดูว่าถ้ามันไปวางอยู่ข้างคนที่แบบชอบดื่มน้ำเก๊กฮวยอะไรเงี้ยคือเขาจะได้ใช้งานทั้งวันหรือตลอดเวลาที่เขานั่งดื่มอยู่ตรงนั้นเลยแต่อย่าเอาไปตีหัวกันนะครับใช้สำหรับเปิดขวดอย่างเดียวจะใช้เปิดน้ำอัดลมหรือเป็นนมวางตกแต่งบ้านร้านอาหารคาเฟ่อย่างนี้ได้หมดนะครับ ชุดนี้ก็ 4,000 ครับไม่มีถูกไม่มีแพงเอาเงินมาเอาของไปดูจริงใจดีไหมครับถ้าพี่ๆสนใจเครื่องมือหรืออุปกรณ์ตัวไหนนี่ก็สามารถคอมเมนต์ทิ้งไว้ได้เลยนะครับเดี๋ยวผมจะมาตอบคอมเมนต์อีกทีก็เอาไว้เจอกันโปรเจกต์ถัดไปครับผม